กราบสวัสดีแฟน Art Toy และทุกคนที่ผ่านทางมาด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับกิจกรรมฟอร์มยักษ์ที่น่าสนใจของวงการ Art Toy ที่มีชื่อว่า Thailand Toy Expo โดยเป็นการรวบรวมเหล่าบรรดาศิลปิน และผลงานมากมายของวงการ Art Toy โดยบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญทุกท่านรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ กิจกรรม Thailand Toy Expo จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสอง ณ ศูนย์การค้า Central World ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง เจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ โดยตั้งเต็นท์จัดแสดงผลงานอยู่ที่ลานกิจกรรมด้านหน้าศูนย์การค้า และตั้งบูธแสดงสินค้าอยู่ที่โซนกิจกรรม พร้อมทั้งมีเวทีแสดงโชว์ภายในตัวห้างอีกด้วยนะครับ กิจกรรม Thailand Toy Expo ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม จากบรรดาเหล่าผู้ที่นิยมชมชอบผลงาน Art Toy ของศิลปินชาติต่างๆ อาทิเช่น จีนแผ่นดินใหญ่ ญี่ปุ่น ไต้หวัน ฮ่องกง และประเทศไทย โดยภายในงานจะมีการตั้งเงื่อนไขรับสิทธิ์ในการซื้อที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเวลาและสถานที่ในการรับบัตรคิว รวมถึงเงื่อนไขในการเข้าถึงและจับจอง Special Limited Collection ซึ่งหลักๆทางค่ายผู้ผลิตจะกำหนดให้เป็นการสุ่มรางวัลจากการขูดบัตรลุ้นโชค และการรับลอตเตอรี่เสี่ยงดวง ตามเวลาที่กำหนดณบริเวณหน้าบูธที่จัดแสดงสินค้าอีกครั้ง เรียกได้ว่ามีเงินอย่างเดียวก็แทบจะซื้อไม่ได้ ต้องอาศัยดวงเข้าช่วยอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ผมและทีมงานได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับนักสะสมที่มารอรับคิว เพื่อได้รับโอกาสในการเลือกซื้อสินค้า และมีส่วนร่วมในการรับรางวัล Special Limited Collection โดยท่านนักสะสมท่านนั้นกล่าวว่า มาเข้ารับคิวตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา ณ ศูนย์การค้า Central World บริเวณฝั่งเซน เพื่อรับบัตรคิวในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ในการเลือกซื้อสินค้าเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งผมต้องขอแสดงความนับถือหัวจิตหัวใจ ความมุ่งมั่นของท่านนักสะสม และขอกล่าวคำขอบคุณที่สละเวลาให้รายละเอียดข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมและทีมงานช่องดีเหมือนกัน มีความตั้งใจพาทุกท่านไปร่วมชมบรรยากาศอีกหนึ่งกิจกรรมฟอร์มยักษ์ ของบรรดาผู้ที่ชื่นชอบ Art Toy ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการประกอบการตัดสินใจของทุกท่าน ในการเลือกสะสม Art Toy และไปร่วมกิจกรรม Thailand Toy Expo ในครั้งนี้หรือในครั้งต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ